แบรนด์พวกเนี้ยค่ะจะสร้างสินค้าเพื่อหา income เท่านั้น พอได้ income มาเยอะๆ ดู Data Product ตัวไหนไปต่อไม่ได้ก็ไม่พัฒนาและโละทิ้ง แล้วออกลายสินค้า Product ใหม่เรื่อยๆ ถ้าคุณเจอคนที่ขายของแบบเนี้ยค่ะ ส่วนมากจะเป็น ซี อี โอ Branding ที่มาขาย หรือแม้แต่กระทั่งจ้าง Influencer ชื่อดังมาขาย สินค้าเหล่านี้รู้ได้เลยว่ามันไม่ได้ดีที่สุด เขาจะไม่สามารถมีลูกค้าที่จงรักภักดีต่อแบรนด์เขาได้เลย แปลว่าเขาต้องเสียเงินจ้าง Influencer ชื่อดัง หรือถ้าเขาเป็น ซี อี โอ Branding เองอะ เขาต้องทำงานเองหนักมากๆ เพราะเขาใช้คนอื่นพูดแทนเขาไม่ได้เลย โดยเฉพาะลูกค้า วันนี้ค่ะ คนที่สร้างแบรนด์ที่ยั่งยืนได้จริงๆอะ เขาไม่จำเป็นต้องทำงานหนักคนเดียว แต่เขาสามารถให้ลูกค้าค่ะ เข้ามารีวิวประสบการณ์ที่เขาได้รับทั้งหมด รวมถึงการใช้ Product สินค้านั้นเองได้แบบออร์แกนิก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดมากกว่าการยิง ad โฆษณา วันนี้ถ้าคุณอยากได้เงินเร็ว คุณสามารถฉีกซ้ายได้เลยไปทำ ซี อี โอ Product แล้วขายของ แต่ถ้าวันนี้คุณอยากสร้างแบรนด์ระยะยาว มันอาจจะใช้เวลานิดนึงค่ะในการสร้างแบรนด์ แต่ในอนาคตนะคะสามารถต่อยอดขยายได้อีกเยอะมากๆ โดยที่คุณไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป แล้วคุณไม่จำเป็นต้องพูดอีกต่อไปว่าแบรนด์ของคุณดียังไง วันนี้ถ้าแบรนด์คุณดีจริง คุณต้องให้ลูกค้าหรือคนอื่นพูดแทนคุณได้